สวัสดีครับผมช่างดิษฐ์สกลนครนะครับ มีหลายคนถามว่าทำไมผมมาทำงานวางคานเร็วจัง นี่ก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ช่างผมลุยงานตั้งแต่6 โมงแล้วนะครับ ทั้งที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ เนี่ยครับลุยกันตั้งแต่6 โมง ตอนนี้ก็กำลังทำเข้ารับอาร์ม ใหม่นะครับของเดิม มุมองศาไม่ได้เราก็แก้ไขนะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะครับที่ผมงานผมอาจจะเร็วเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรครับแต่ผมพยายามให้มีชั่วโมงงานที่เยอะกว่า แล้วก็ทำได้เร็วกว่านะครับ คันนี้เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็รื้อทำสีแล้วนะครับ ส่วนคันนี้วันจันทร์ก็จะพ่นสีช่วงล่างนะครับส่วนชิ้นส่วนนี้ถูกส่งไปที่ โรงงานทำสี powder coat นะครับ ส่วนคัสซีรถ ช่วงบ่ายนี้เราก็จะขัดนะครับวันจันทร์เราจะพ่นนะครับ เราก็จะมารื้อไทเกอร์ส่งทำสีต่อครับ ส่วนคันนั้นก็ประกอบชิ้นงานขึ้นไปนะครับเราจะทำเป็น step step ไปครับ